ครูมิสเดลทำธุรกิจร้านอาหารอยู่ที่ประเทศอังกฤษมากว่า 20 ปี มียอดขายกว่า 100 ล้านบาทค่ะ ครูมิสเดลก็ได้มี mission นะคะหนึ่งอย่างนะคะที่จะต้องทำค่ะไปพบคนคนหนึ่งนะคะซึ่งเป็นไอดอลของครูนะคะเพราะครูได้ติดตามคนคนนี้มาตั้งแต่เขาเริ่มขายไก่ทอดอยู่ที่ดินแดงนะชิ้นละ 10 บาทนะคะมีอยู่เจ้าเดียวนะคะ ก็คือพี่ยาคนลุมอะค่ะพี่ยาคนลุมก็จะมี character แบบเป็นคนที่อารมณ์ดีนะคะเป็นคนที่ใจดีนะคะบอกสูตร บอกวิธีการทำบอกวิธีการขาย ยินดีต้อนรับทุกคนที่อยากจะเข้ามาเรียนการทอดไก่อย่างไรนะ ให้อร่อยแล้วก็ขายดีค่ะแล้วพี่ยาก็คือขายดีมากนะคะจนกระทั่งล่าสุดปิดการขายตรงนั้นจากที่ดินแดงนะคะแล้วก็ย้ายไปเปิดเป็นอุตสาหกรรมขนาดย่อมอะค่ะอยู่ที่ปทุมธานีนะคะ ใกล้ๆตลาดไทยนะคะ ก็วันนี้นะคะครูอยากจะไปใกล้ชิด อยากจะไปรับพลังงานดีๆ จากพี่ยานะเพราะว่าเป็นผู้หญิงที่พลังมากมายนะคะ ข้อคิดที่ครูได้เรียนรู้จากพี่ยานะคะ ก็คือการที่เราเนี่ยได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักเนี่ยค่ะ มันจะต่อยอดจากธุรกิจเล็กๆนะคะ กลายเป็นธุรกิจใหญ่ และยิ่งในยุคนี้เนี่ยพี่ยาได้ลง TikTok ก็ YouTube ด้วย Facebook ด้วยเนี่ยช่วยขยายกิจการของพี่ยาออกไปใหญ่โตมากนะคะ เพราะว่าก็มีคนหลายคนนะคะที่กำลังหาอาชีพหรือหลาย ๆ คนยังไม่รู้ว่าตัวตนตัวเองอยากจะสำเร็จอะไรสักอย่างหนึ่งจะสำเร็จอะไรดีนะคะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนเหล่านั้นนะคะ มันก็อาจจะเริ่มจากเล็ก ๆ ไปก่อนนะคะ แล้วก็ขยายไปใหญ่ ๆ ขึ้นนะคะ เหมือนครูมิสเดลเนี่ยไปอยู่อังกฤษเนี่ยครูมิสเดลก็คิดว่ามันเป็นโอกาสแล้วว่าที่เราเนี่ยทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเกิดจากตัวเราจิตวิญญาณของเราเนี่ยค่ะและอะไรคือสิ่งที่เรารักนะคะ คือ demand ของอาหารไทยมีสูงมากที่ประเทศอังกฤษ แล้วก็บังเอิญครูเนี่ยเป็นคนที่รักการทำอาหาร คือเป็นคนชอบทำอะไรที่ต้อง create นะคะคือจุดเริ่มต้นของครูก็คือต้องไปเป็นลูกจ้างเขาก่อน เพราะว่าครูไม่เคยเปิดธุรกิจร้านอาหาร ไปเป็นลูกจ้างก่อน เพื่อที่จะไปเรียนรู้ระบบไปเรียนรู้ขบวนการ เราทำทุกอย่างในร้านนั้นจบทุกขบวนการแล้วเนี่ยเราก็สามารถจินตนาการได้เลยว่าเมื่อเราเป็นเจ้าของร้านเราจะดูแลธุรกิจเราได้อย่างไรนะคะ อันนั้นก็คือหนึ่งเคล็ดลับนะคะสำหรับคนที่อาจจะเบื่องานประจำหรืออาจจะไม่มีงานทำแล้วก็คืออยากจะหาอะไรทำฉันชอบทำอันนี้จังเลย ฉันชอบทำอันนี้จังเลยเนี่ยจะต้องตัดสินใจให้ชัดเจนถามหัวใจตัวเองก่อนเลยว่าตัวเองน่ะชอบอะไรกันแน่นะคะเมื่อรู้แล้วว่าเราชอบอะไรแล้วเรารักอะไรรักที่จะทำอะไรทำด้วยความรักเนี่ยนะคะมันก็จะยั่งยืนนะคะแล้วจะมีความสุขเราจะกระดีกระดาขึ้นมาจากเตียง แล้วก็คือไปทำในสิ่งที่เรารักนะข้อที่ 2 ก็เป็นข้อที่สำคัญมากนะคะ ก็คือเราจะต้องตัดสินใจนะคะ เมื่อเราตัดสินใจแล้วเนี่ยข้อที่3เนี่ยลงมือทำนะคะ ลงมือทำนี่เราจะต้องโฟกัสกับมันนะคะ อะไร ที่ไม่ใช่ priority นะคะไม่ใช่เรื่องที่สำคัญสำหรับสิ่งที่เรากำลังจะสร้างใหม่ เราจะต้องทิ้งมันไว้ทีหลัง แล้วก็เอาเรื่องที่มันสำคัญนะคะต้องให้ priority เขาเป็น priority แรก ไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเราเนี่ยเอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะคะหรือไปใส่ใจกับอย่างอื่นเนี่ยสิ่งที่เราจะทำเนี่ยมันก็จะเลื่อนลอยออกห่างตัวเราไปเรื่อยๆนะคะอะไรเล็กๆน้อยๆที่มันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรากำลังจะทำเนี่ยเริ่มลงมือทำเลยนะคะแล้วโฟกัสนะคะตีกรอบให้แคบให้ถ่ายเทความสนใจเนี่ยพุ่งความสนใจเนี่ยไปที่สิ่งที่เราจะทำเท่านั้นนะคะเดี๋ยวก็พบกันในพี่ยาคนลุมคลองหลวงนะคะครูมิสเดลก็อยากจะฝากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ครูมิสเดลนะคะเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหรือใครๆอีกหลายคนนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ